พอกับห้อยควายดอนของห้อยแหล่ครับเบิ้งตัวนี้ครับกินหญ้ากินเฟียงดีดีนะพี่น้องเนี่ยเบิ้ง เนี่ย คุณดีทำตัวเนี่ยเบิ้งละ โอ้ยเป็นตาสังแท้นี่เหรอ เบิ้ง ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย โอ้ยตัวแม่ทำตัวเนี่ย มีสองตัวนี่ตัวตัวใหญ่กับตัวน้อยครับตัวใหญ่ตัวตัวดำ ครับ เดี๋ยวไปถามมันให้เด้อตัวไหนราคาตัวนี้เบิ้งกินหญ้าดีดีครับดูเบิ้ง แม่ค่อยดอนเท่าไหร่นะ
ฮะ
ค่อยดอนน่ะตัวแม่น่ะ
ค่อยดอนหนึ่งหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อย
ครับ
ต่อได้จะน้อยบ่
ได้อยู่ครับ
เออเอาบอก
จะคืบตุลุดนี่ละ
บอกเบอร์
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปด สองศูนย์สามศูนย์ครับผม
หมื่นห้าร้อยเนี่ยบอลใกล้ๆบอลเอาแล้วเนาะ
ครับ
ห้าร้อยบอลต่อเท่านั้นนะเนาะเอาโอเคครับ
ครับครับ ต่อพ่อกีดีนี่แหละ
พอพอห้าร้อยนี่ละเอาพอพอใจเท่าไหร่ตัวใหญ่นะ
ครับ พ่อไอหลุดนี่ละ
ตัวตัวใหญ่ว่าไปยี่สิบแปดครับ
มียี่แปดเนาะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
เอาเบอร์เดียวก็ห้อยแหลกได้เนาะเออครับเอาสองหมื่นแปดพันครับกับ
ครับ
กับหมื่นกับห้าร้อยครับ
เราถือบ่แล้ว
ครับพอได้ท้ายแล้วถามซื้อ
นี่ครับตัวนี้หมื่นห้าร้อยครับต่อได้จากน้อยนี่แหละครับลงห้องไว้ใกล้ๆวังขายครับ เพิ่นบ่ได้ว่าอันต่อหลายครับบ่ได้ว่าหลายใกล้ๆวังขายก็ต่อได้อยู่ครับ โอ้ยคุณดีดีครับเนี่ยตัว
โอ้ยผมน่ะ
ควายดอนตัวแม่ครับ
คนไทยเฮาตลอด พันบ่พัน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพอกับเราพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาฝาย ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับตรงกับเช้าวัน ศุกร์ครับที่สิบหก มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับมื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานครับ เอาเพื่อได้โชคสีหมานถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อ ก็ได้ตัวดีมากก็เราบ่าวพอเพียงฟังน้ำเนี่ยครับพอได้หมานน้ำเพื่อนเนี่ยเอาพาไปอุ้งวาครับ โอ้พูดละโอ้งัวหลายตัวควายหลายตัวมันเนี่ยครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สามสาวตัวเนี่ย สองสาวน้อยแดงแดงเธอเนี่ยงามๆเนี่ย
ผู้นี้ หมื่นห้า
หมื่นห้าก็ตัวละเจ็ดพันห้าส่วนตัว
ตัวแปดแปดตัวแปดตัวเจ็ด
เป็นบ่คู่หนึง โอ้ตัวนึงโอ้ถ้าเอาสองตัวก็ตกตัวละเจ็ดพันห้าหมื่นห้าพันตัวอะไรจะน้อยอยู่ ตัวแม่เนาะพอวงเนาะตัวตัวนี้เด้อ
นี่ไงแม่นี่ไงเนี่ยหมื่นพัน
ตัวใหญ่นี่หมื่นพันเป็นแม่สาวสิเฮ้ยเป็นแม่ห้างลูกไหนเฮ้ยห้างลูกเหรอวะ
ขายลูกมันออก
เออแม่ห้างลูกเอาลูกออกแล้ว เอาพ่อพงบอกเบอร์ผมนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
เจ็ดแปดสี่สอง
เจ็ดแปดสี่สองพ่อพงครับบ้านหนองบัวขาวครับเจ้าของตลาดนัดบ้านหนองบัวขาวครับ
ถ้าไก่ก็ส่งให้ฟรี
ปากไก่ส่งให้พี่หมื่นหมื่นหมื่นอันนี้หมื่นยังก็เฮ้ยผมลืม
หมื่นพัน
หมื่นพันว่าไดอ่ะอันนี้หมื่นห้าพัน
คูณหมื่นห้าพันสองตัว
สองตัวครับ ครับเพิ่นขายยกคู่ครับ แต่แยกก็ได้อยู่
เอาตัวเดียวกับแปดพัน
ตัวไหนตัวแปดพันตัวไหนพ่อ
ตัวนี้ตัวกลาง
ตัวตัวใหญ่เนี่ยบ่
นั่น
เออ ตัวนี้แปดตัวนั้นเจ็ดครับคันเอาสองตัวก็ลดได้คือเอา ผมผมบอกเบอร์ผมยังเหรอ
บอกแล้ว
บอกแล้วเนาะ <laughs> ลืมครับผมขอบคุณครับ
ให้พ่อว่าละ
เอาครับตัวนี้แปดพันครับเนี่ย
ตัวละสี่พันห้าจะคิดเท่าไหร่แล้ว
<laughs> มันขายไม่ได้ไม่ได้มันขาดทุน
สี่พันหกได้บ่
ว้า
ไม่ ขึ้นอยู่ได้แหละตัวละร้อยขึ้นไปเนาะ
สี่พันหกมันเป็นเงินจากบาท
ตัวเมทั้งคู่ครับของพ่อพงครับ
แล้วแต่อะไรเอา
น้องเรียก
เครื่องดำตัวนี้ยังผอมจังน้อยอยู่ครับตัวเนี้ยตัวเจ็ดพันเนี่ย
ขายยี่สิบห้าร้อยดอกหมดตัวเรารถ
บ่บ่บ่แข็ง
แม่ลูกน้องพ่อน้องเลย
เอาหัวน้อยเดี๋ยวอีพอน่ะ
เดี๋ยวลูกหนึ่ง
เอาหัวน้อยเนี่ยมันก็ได้หลายตัว
กับห้อยน้องสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
จากตัวเนี่ย
ห้าตัวครับ
ตัวเมียตัวผู้
ตัวเมียสองตัวผู้สามครับ
ยกคอกยกรถนี่เลยเนี่ย
ยกรถเลยครับ
เอาเท่าไหร่มาตัวนี้
เอาเลยเอายี่สิบเจ็ดครับ
บอลเอาเลยอ่ะ
ห้องครับก็ต่อได้น้อยนึงเออครับผม
บอล สองหมื่นเจ็ดพัน ห้าตัว
ห้าตัวครับ
ตกตัวเท่าไหร่นี่เหรอ
ถึงตัวแล้วบ่หลายหลายหรอกครับ
บ่ถึงบ่ถึงหกพันบ่
ครับ
บ่ถึงดอกบ่ถึงดอกห้าพันกว่า
บ่ถึงครับบ่ถึง ครับ
อืมเอาบอกเบอร์ท่าน
ศูนย์เก้าห้าหนึ่งหกศูนย์สี่สองแปดสองครับ
ห้อยหนึ่งห้อยหน่องมันหนองบัวขาวเนาะ
ครับผม
เอาสองหมื่นเจ็ด
ครับผม
ว่าห้าตัว
ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้สามตัวเมียสองครับ
ตัวผู้สามตัวเมียสองเอาเขาให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยายถือว่าปันกันไปเลยอย่าสแตกเบิดผู้เดียวสันแซง ไป
เดี๋ยวต้มคนไหนก็เลยเราพันหนึ่งเรามาขายได้ตัวซื้อน้ำตายาเลย
แน่
เนี่ยครับห้าตัวครับห้าตัว
ว่าซื้อสิบสอง
ห้าตัวสองหมื่นเจ็ด
สามร้อยเนาะคนไหนกำไรพันหนึ่งเรามาขาย
สองหมื่นเจ็ดก็ตกตัวละห้าพันกว่าบาทตัวเนี่ยครับมาถึงหกพันได้เนี่ยครับ เอามีตัว
คนไหนผมตัวละที่หกร้อยมันขายไปได้
ตัว ตัวเมียสองตัวผู้สาม
เนี่ยที่หกเอาเงินน่ะ ไปไทย
เนี่ย เพิ่นให้กันไว้แล้วสี่พันหกตัวละตัว
มันก็ถือตัวละห้าพันเอ็ดต้องไปห้าตัวห้าสิบห้าร้อยอ่ะ
โอ้มันก็ตัวน้อยนี่มันบ่ฮอดบักขาวอ่ะ
นี่เด็กตัวผู้นี่ก็งามด้วยเนี่ย
เอาซุ้มเอาเอาบักขาวออกเอาซุ้มนั่นตัวละห้าพันได้บ่
สมนั่นน่ะตัวละหกพันเนาะ
อืม
ไปอีกแล้ว
เอาบักขาวไว้อ่ะเอาบ่
กำลัง กำลังต่อกันอยู่อ๋อ นี่ครับ
เอาเบิดเลยล่ะสี่พันหกอ่ะ
เอาเอาเหมือนมันก็เอาเอาตัวนั้นน่ะห้าพันห้าน่ะ
อืม
บ่สี่พันหกอ่ะ
อ๋อกำลังต่อกันอยู่ครับ
ยี่ห้าห้าร้อยน่ะ
เอาเป็นตัวเลยรวมเลยไป
เออ
รวมแล้วยี่ห้าร้อยจะรวมเป็นตัวเลขแล้วนะ รวมเป็นตัวเลขมา
บ่
สองหมื่นสี่กับสองหมื่นห้า
ผมนี่เสียเปรียบเจ้าวะ เจ้าคิดเลขไว้ก็คนหนุ่มว่าผู้เฒ่าอ่ะ
ผมจะจ่ายเสียละตัวเอาผมไล่มาถือ
<laughs>
เอาเบิ้งไทยครับ สองหมื่นเจ็ดพันครับ ห้าตัว นี่ครับตัวเมียตัวนี้ก็โก้อยู่นี่ครับเนี่ยตัวนี้ก็โก้อยู่ตัวเมีย ใส่คอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวหญ้าให้กินจากสองสามเดือนก็เป็นตัวไม้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย เนี่ยตัวแม่นี่ก็โก้อยู่เนี่ยครับเนี่ย ตัวหนึ่ง นี่ตัวผู้ครับตัวขาวตัวผู้ ตัวแดงนี่ก็ตัวผู้ครับย่านดีโก้ดีทำไมอยู่ตัวนั้นครับเนี่ยเพิ่งไทยเขากันเดี๋ยวไทยเพิ่งไทยอีกรอบนึง อันนี้ก็ตัวแดงนี่ก็ตัวผู้ครับเนี่ย
ตัวละอัน
เท่าไหร่อะไรมันหนึ่งวะ ถูกเลข ได้เป็นตัวอ๋อ
เป็นฝูงเลยเนี่ยยกคอกเลย
เขาแล้วมันบ่ฮอด
มันบ่ได้โซบดอก เท่าแล้วมันเท่าก็มั่ว
เอาเป็นหยังมันตัวน้อยเนาะ
งัวมันสดแล้วครับเนี่ยมันตั้งลำได้แล้ว
เอาพ่องน้ำเสีย พ่องมันทับมันอ่ะเอาพ่องเนาะหายากเนาะ
สอง
ตื่นไปน้องเนาะ
สองหมื่นอ่ะตัวสี่พันอ่ะนี่ตัวละสี่พันหกอ่ะ
มึงก็เฝ้าขายถึงด้านงามอ่ะ ได้งานงานได้มาถึงเนาะกำไรตัวนึงก็เฝ้าขายแล้วกับลูกพี่ยาม พอแล้วพี่ ว้าว
เบิ่งครับเขาซื้อแล้วครับแม่งัวแม่จามครับหมื่นห้าพันครับ เอางัวโค้งงัวเนื้อไอ้งัวสายอันนั้นครับ หมื่นห้าพันครับสายเนื้อ งัวจามครับเอาไปเอาไปคุ้นครับเอาไปคุ้น ไปเลี้ยงไปคุ้น เอานี่อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เราเป็นลำปีครับ หมื่นสองพันสามร้อยครับไทยเบิ้งครับนี่ตัวเนี้ย ใส่เนื้อใส่ขุนเหมือนกันครับ หมื่นสองพันสามร้อยตำหนิเป็นลำปีครับ แต่คนเอาไปขุนครับ เอาเบิ้งว่าของพ่อกับน้องครับแม่ลูก อันนี้แม่ลูกลูกตัวเมียครับ แม่ออกสีมุมๆจังน้อยครับลูกสีแดงครับอันนี้คู่หนึ่ง เราจะทำราคาเพื่อนไหนครับอันนี้แม่ลูกขาว
ลูกแม่ตัวนึงลูกผู้ตัวนึงว่าไทยดอกลูกผู้น่ะ
นี่หัวไทย
ไทยแท้ๆน่ะ
นี่เป็นลูกผูแล้ววะนี่ลูกผูครับ แม่ลูกลูกผู โอ้มีเบื่อผมต้นนั่นน่ะหัวไทยนั่นน่ะ เดี๋ยววิถามเพื่อนไหนแล้วเพื่อนโทรศัพท์อยู่ครับ
เดี๋ยวพาติ
โอภาสียมชิด
มาพูดจักเยอะ
งัวหูเนี่ย ยามเรียกงัวหูเนี่ยไว้เนี่ย สองหมื่นแปด เออ มันงาม
มันงามไม่ดีนะแม่มันน่ะ ลูกก็งาม
เออ หลอดซื้อบอกหลอดซื้อวันเนี่ย แล้วเขา ตะบุญเสียงเนี่ยนะ
ตัวนี้ครับ
แปดเจ็ดไว้ใช่ไหม
แม่ลูกลูกผูครับ แต่เลี้ยงได้งอตัวนี้เนาะ ลูกก็งาม
แล้วก็ท้ายที่ตัวนั้นมันเบื้องน้ำ
พ่อน้องสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันสายหูมันงามๆเท่าไหร่เนี่ยแม่ลูกเนี่ย
ว่าไว้สามหมื่นนะครับแต่ว่าคานอยู่ไม่กี่บาทครับพากันอยู่พันห้าเนี่ยเพื่อนให้นี่แปดห้าร้อยบาททั้งหลายครับ
สามหมื่นถ้วน โอ้ โอ้เป็นลูกแรกสิพ่อเนี่ย
ลูกสองครับ
อืมอัน
นี่ลูกตัวสองครับ
สองไอ้สามหมื่นถ้วนเนาะ
ครับสามหมื่นส่วนครับ
อืม
เตี่ยวสามหมื่นแล้วครับไปห้องลายก็เนี่ยโบราณลงมาไอ้พวกนี้
มูมีมา มูมี
โซฟาสีเสียงเสียงเป็น
อืม
เป็นลูกลูกที่
ผมพิมพ์มาแล้วนะ
ลูกที่เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะ
ลูกที่เท่าไหร่
ลูกที่สองครับ เอาตรงมาเห็นไหมลูกว่า
อืม
ตามเห็นได้
มัน ต่อยป่ามันคืนของพุทธ
เอาพ่อน้องบอกเบอร์พ่อน้อง
ศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์หกสองสามเจ็ดแปด
ครับเอาแม่ก็สูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วนะครับเนี่ย
ครับร้อยห้าสิบพุ่นแล้วครับ
ครับร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่
เดี๋ยว
บวกลบ
ให้กูส่งได้บอกกูมีไลน์กูมีไลน์อยู่ได้หรอ
แม่ออกกระทบหน่อยนึง
มีแต่ช่วงไป
มันบ่เป็นนี่หรอ
ลูกก็ทายดี ลูกก็งามด้วยครับลูกก็ดีดี
เนี่ยมันขึ้นแล้วมันไม่ค่อยเจ็บหรอกถ้าคนละยุคกัน
แม่ผมจะเอาผมสองเพื่อนสิบห้าร้อย
พอน้องอันนี้เด้อันมาไทยนี่เด้
ผมจะเอา
คู่เท่าไหร่
สามหมื่นพันนะครับสี่ตัว
สองสี่ตัวเนี่ย
แต่ผมได้สองหมื่นเนี่ยแม่ตามแม่มันผมขาย
อ๋อ สองหมื่นไอ้คู่
แม่ลูกค้าอยู่เมื่อกี้บาทเนี่ยไปเนี่ยผมไอ้ผมยี่แปด ห้าร้อยผมจะเจ็ดร้อยแล้วพอซื้อกันแล้วไง
สามหมื่นหนึ่งพัน ครับสี่ตัวครับสองคู่
ครับ ลูกแม่ลูกปู่ครับ
แยกคู่บ่เนี่ยคู่นี้เท่าไหร่เนี่ยคู่เนี่ยคู่งาม
คู่นี้ว่าหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดกับคู่ไทยเด้
คู่ไทยว่าหมื่นสี่ครับ
โอ้หมื่นเจ็ดกับหมื่นสี่ หมื่นเจ็ดพันห้ากับหมื่นสี่ตัวนี้หมื่นเจ็ดครับ ตัวนี้ห้องไว้หมื่นเจ็ดครับเนี่ยของบอกน้องโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ยงอเรางามต้องมีสามโคมด้วยมือเนี่ย เราเรียกว่าสามโคม
ได้แหละบอกต้นไปต้นเอากูเฮงต้น
เสี่ยวโคมงามเสี่ยวโคมถูกตัวนี้โคมสี่โคมนี่หมื่นสี่
ต้นเอากูเฮงต้น ต้นกูไล่ฮะ เอากูเฮงด้วย
ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปตลาดนัดบ้านนาฝายไว้สมีได้พี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวแนะนำครับมื้อนี้สวัสดีครับ